หนึ่งสวัสดีค่ะ บ้านหรรษานะคะ กานพลูและแม่ยุ้ย วันนี้กลับมาอีกแล้วกับ EP ที่ 2 กับการเล่นเครื่องดนตรี Harmonica หรือเมาท์ออแกนนะคะ เมื่อคลิปที่แล้ว ยุ้ยได้สอนวิธีการเป่าตัวโน้ตพื้นฐานให้เพื่อนๆไปแล้วนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ เป่าคล่องกันแล้วหรือยังเอ่ย โดเรมีฟาซอลลาทีโด โดทีลาซอนฟามีเลโดแทนแทนเหมือนเดิมช่อง9นะคะ ช่อง9กับช่อง15 9 10 11 12 13 4 15ยุ้ยอะเล่นตัวนี้เป็นมา10กว่าปีแล้วนะ ไม่ดิ20กว่าเลยแหละ เพราะว่าเครื่องดนตรีตัวเนี้ยเก่ามากแล้วแหละ แต่ว่าก็เก็บรักษาเอาไว้นะคะ ทีนี้ วันนี้เราจะมาสอนเป่าเพลงกันแบบง่ายๆ เพลงหนูมาลีเนาะ มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน มีเลโดเลมีมีมีโดเล มีเลโด อันนี้เป็นเพลง หนูมาลีมีลูกแมวเหมียวยุ้ยหากินกับเพลงนี้มานานแล้วแหละเพราะเป่ากับเครื่องดนตรีทุกชนิดที่ยุ้ยหัดเล่นนะคะ ก็จะเป็นเอาง่ายๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ ส่วนเรื่องตัวโน้ตนั้น เพื่อนๆสามารถเล่นกับโน้ตสากลก็ได้นะคะ โน้ตขลุ่ยก็ได้ สามารถประยุกต์ใช้กันได้เลย เพราะว่าเครื่องดนตรีชนิดนี้มันเขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีขีดจำกัดนะคะ คืออยาก เอาโน้ตอะไรที่มาเล่นอะเพลงอะไรก็ได้เราก็มาปรับใช้กับเขาได้เลยนะคะ เขาสามารถเข้ากับเครื่องดนตรีได้แทบจะทุกชนิดเลย จะบอกว่าเป็นเครื่องดนตรีสากลที่ เล่นง่ายก็ได้เนาะ ทีนี้ วิธีการเป่าเนี่ย เครื่องดนตรีชนิดเนี่ยเอาปากไปถูไปถูมาเนี่ย มันร้อน คือวัตถุดิบวัสดุที่เขามาทำเนี่ย มันเป็นโลหะ มันสีถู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 เนี่ย ตอนที่ยุ้ยหัดเล่นครั้งแรกอะปากอะเจ็บเลยถลอกปอกเปิกหมดเลย เขาก็เลยบอกว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่นิยมเล่นคู่ เครื่องดนตรีของคนอื่น เพราะอันเนี้ย น้ำลายเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงเนี้ยไวรัสโควิด -19 กำลังระบาดดังนั้นแล้วของใครของมันจะดีที่สุด หรือถ้าเกิดไปเอาของใครของมามือสองก็ต้องทำความสะอาดฆ่าเชื้อก่อนนะคะ ต้องล้างให้สะอาดแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยจ้ะทีนี้ อย่างที่บอกว่า ถูไปถูมาอย่างนี้ ปากเป็นแผลแน่นอน ดังนั้นสำหรับใครที่ไม่อยากเป็นแผล ถ้าไม่มีลิปมันก็ใช้น้ำบ่อน้อยของเรานะคะ ก็คือน้ำลายแหลบ เลียปากนะคะ เพื่อไม่ให้มันแห้ง หรือถ้าใครมีลิปมันก็สามารถทาได้นะคะ ทีนี้เราจะมาเล่นเพลงหนูมาลีกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วหยิบ เมาส์ออแกนขึ้นมานะคะ เหมือนเดิมล็อกไปที่ช่อง 9 แล้วก็ล็อกนิ้วไปที่ช่องที่ 15 อย่างนี้เราจะอยู่ตรงกลาง แต่ตอนนี้เราจะไม่ได้ใช้โน้ตถึง 7 ตัวนะคะ เราใช้แค่ 5 ตัวคือโดเรมีฟาซอนเท่านั้นเอง เรามาเริ่มหนูมาลีกันเลยนะคะ เป็นจังหวะแล้วใช่ไหม มีมีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีซอนซอน มีเลโดเลมีมีมีโดเล มีเลโด เดี๋ยวยุ้ยจะเขียนตัวโน้ตไว้ตรงช่องคำอธิบายนะคะ เผื่อเพื่อนๆมือใหม่ที่หัดเล่นจะได้เห็นเนาะเดี๋ยวมาลองดูอีกครั้งนะคะ อ้าวผิดแล้วต้องเอาใหม่ล็อกโน้ตขนาดเล่นมานานยังลืมเลยนะคะ ทวนซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ง่ายใช่ไหมคะเพื่อนๆค่อยๆเล่นไปนะคะ ฝึกบ่อยๆให้เราคุ้นกับเสียงตัวโน้ตมันจะทำให้การเล่นง่ายขึ้นคล่องขึ้นนะคะและเดี๋ยว EP 3 แล้วกันเนาะเดี๋ยวยุ้ยจะมาสอนเป่าเพลงลอยกระทงอันนี้ง่ายๆเลยเนาะสำหรับวันนี้ EP ที่ 2 ยุ้ยต้องขอไปก่อนค่ะขอตัวไปก่อนก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะคะช่อง บ้านหรรษาพาเพลินกานพลูแม่ยุ้ยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ